สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาแนะนำเรื่องการซ่อมไวโอลินนะ อันนี้เป็นไวโอลินที่ไม่ได้ซื้อจากทางร้าน แต่ว่าเป็นไวโอลินของทางลูกค้าที่ใช้ยี่ห้อเดียวกับทางร้านขาย ซึ่งเป็นแบรนด์มาตรฐานนะครับของเยอรมนีคุณโลธาแซมเลงเกอร์แต่ตัวนี้เป็นตัวที่นำเข้าจากสิงคโปร์เข้าใจว่าลูกค้าน่าจะซื้อผ่านร้านที่เอาเข้าจากสิงคโปร์มานะครับ ตัวนี้ ถ้าปกติเจออาการอย่างนี้ครับนี่เรื่องเราใช้มาหลายปีนะผมดูปีข้างในก่อน ปีข้างในนี่ก็จะเขียนว่าปี 2009 มันก็ 10 ปีแล้วสมควรต่อการเวลา สิ่งแรกที่จะบอกลูกค้าเลยก็คือ 1 กาวมันเสื่อม ไม่ใช่เรื่องแปลก คอมันทรุด นะครับคอทรุดเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน ง่ายๆว่าเรามีบรรทัด ถ้าลักษณะอย่างเงี้ยเป็นไวโอลินที่ร้านเมื่อไหร่เนี่ยเราซ่อมพวกอาการอย่างนี้ให้ฟรีนะฮะแต่ถ้ายกเว้นคอทรุดเนี่ยมันจะยาก ตอนนี้ของลูกค้าทรุดลงไปเหลืออยู่ที่18 จริงๆลูกค้าต้องยกคอนะเพราะว่าสายมันสูงมากเห็นไหม ตรงนี้สายมันสูงเลย6มิลน่ะค่อนข้างสูง ตรงนี้เท่าไหร่4มิล เราจะรู้หรือบางครั้งเนี่ยถ้าเรามีเครื่องมือของทางเวิร์กช็อปเราใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ เราใส่เข้าไปเลยที่นี่ เห็นไหมมันสูงกว่า4มิล แต่จริงๆมันก็ได้อยู่นะระดับ 5.5 เนี่ยก็ได้อยู่ อันนี้คือเราแต่งมาแล้ว ตัวนี้เข้าใจว่าเคยมาแต่งที่ร้านแล้วแต่งได้ แต่ว่าพอเห็นหน้าผากเนี่ยรู้ทันทีเลยว่า หน้าผากมันเตี้ย ปกติหน้าผากของไวโอลินเนี่ยตรงเนี้ยมันจะสูงขึ้นไปนะครับ ที่เคยบอก อยู่ที่ประมาณ 10 มิล แต่ตอนนี้มันไม่ถึงเลยนะ แต่ถ้าลูกค้าจะไปตัดก็เสียตังค์นะต้องยกคอก่อนอันดับแรก งานนี้เดี๋ยวเราคุยกับลูกค้าว่ายกคอ แต่ตัวนี้มีค่าใช้จ่ายแน่นอน ถ้าเป็นไวโอลินที่ร้าน แล้วเป็นยี่ห้อนี้นะครับโลทัสเซมิงเกอร์เราซ่อมให้ฟรี ลักษณะอย่างนี้ เรื่องของกาวทั้งหมดเราซ่อมให้ฟรี แต่อันนี้ก็มีค่าใช้จ่าย เดี๋ยวเรามาสาธิตให้ดูว่างานอย่างเงี้ยมันซ่อมไม่ยากครับ อันดับแรกเราก็ผ่อนสายมันก่อนนะครับ แล้วก็เอาสายออกจากตัวหางปลา งานนี้ลูกค้าใจร้อนครับ อยากได้เร็ว ซึ่งการอยากได้เร็ว มันก็ต้องเลือกกาวที่จะต้องใช้ ตรงตำแหน่งนี้มันตำแหน่งไม่ยาก อันนี้หลุดแล้วนะครับอันนี้หลุดมาแล้วไม่ต้องกระเทาะอะไรเลย เพราะว่าช่างเนี่ยเขาใช้กาวหนังสัตว์ติดนะฮะ มันก็จะติดเศษไม้ไปด้วย เราต้องทำการคลีนกาวก่อนนะครับ อันนี้เห็นนะ หลังจากที่เราถอดหมดมาแล้วนะครับ มันก็จะอยู่เป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ต้องมาทำการคลีนกาวก่อน โดยการใช้ใบมีดที่ค่อนข้างคมนะครับ เราแซะตรงนี้ออกให้หมด โอเค เดี๋ยวให้มัน เข้าไปนิดหนึ่ง เราทำการเซาะไอตัวพวกที่มันเป็นเศษไม้ออกให้หมด อันนี้คือกาวนะครับที่มันติดอยู่ เดี๋ยวหามุมก่อน นี่คือวิธีที่เราคีนกาวนะกาวก็จะหลุดออกมาแล้ว แล้วเราถึงจะใส่กลับเข้าไปที่เดิม โอเค เราจะใช้กาวตัวนี้นะครับเป็นกาวหลังจากนั้นเนี่ยก็มาคีนกาวที่บริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องใช้เครื่องมือนี้อีกเหมือนกัน ใช้กาวตัวนี้นะครับเป็นกาวหนังปลานะครับ มันจะเป็นกาวที่มีความเหนียวมากนะครับซึ่งค่อนข้างทนเท่าหน่อย ป้ายเข้าไปบริเวณนี้ก่อน จริงๆแล้วตรง Saddle เนี่ยไม่ต้องเน้นทาอะไรเยอะมากมาย เพียงเท่านี้มันก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวมันเอง ครับหลังจากที่เราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้แคมลงไปนะครับที่ตัวนี้ นิดหน่อยแค่นั้นเองกดไว้ เพื่อให้มันอยู่นะให้มันแน่นการที่ว่าใส่กาวอย่างเดียวถ้าไม่กดมันก็ไม่แน่นพอนะครับพอกดให้แน่นเนี่ยก็จะอยู่ลักษณะนี้ คลิปนี้เราจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืม